สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการอัพอัพโหลดไฟล์ขึ้นเว็บบิทนะครับ ของเว็บ Thailandtorrent นะครับ ซึ่งง่ายๆเลยนะ สิ่งที่ต้องมีคืออะไร สิ่งที่ต้องมีนะครับ ก็โปรแกรมบิทของท่านนะครับ ของผมเนี่ยใช้โปรแกรม uTorrent นะครับเวอร์ชัน สามจุดสามจุดสอง เป็นเวอร์ชันภาษาไทยนะ ก็คือ ใช้มาตั้งนานละ ใช้ง่ายสุดนะ แล้วแต่ความสะดวกของท่านว่าจะใช้ ใช้โปรแกรมบิตอะไรนะครับ อีกตัวหนึ่งที่สำคัญเลยก็คือไฟล์นะครับ ไฟล์ที่จะอัปโหลดขึ้นเว็บของผมเนี่ยก็เตรียมไว้แล้ว ก็นี่ ผมใช้ชื่อไฟล์ว่า test นะครับ จะอัพเพลงของ Maroon ไฟว์ นะครับ ที่ร้องโดย Jessie J นะครับ เนี่ยครับ ก็เพราะดี คู่แฝดคนนี้ร้องเพราะ อ่า พอเรามีไฟล์แล้ว มีเว็บ มีโปรแกรมแล้ว ทำไง ก่อนอื่นเลยเนี่ย เปิดไปที่ หน้าเว็บ Thailandtorrent นะครับ ไปที่ตรงคำว่าอัปโหลดนะครับ คลิกไป แป๊บนึง โอเค เว็บ Thailandtorrent นะครับ จะให้เลือกหมวดหมู่ก่อนสำหรับการอัปโหลดนะครับ ให้ดูว่าไฟล์ของท่านเนี่ย ที่จะอัปโหลดขึ้นเว็บเนี่ย เป็นไฟล์อะไร ก็ของผมเนี่ย เป็นไฟล์เพลง เพลง เอ็ม วี เพลงต่างประเทศ จะอยู่ในหมวดของ User อื่นๆนะครับ ก็คลิก จากนั้นกดเลือกที่อัปโหลดนะครับ พออัปโหลดเสร็จปุ๊บ จะมาขึ้นอยู่หน้านี้ ซึ่ง เอาไว้ก่อน แต่เดี๋ยวบอกไว้ทีหลังนะครับ ให้ไปที่โปรแกรมบิทของท่านนะครับ ให้คลิกเลือกที่แฟ้มนะครับ แล้วกดเลือกสร้างแฟ้มส่งต่อใหม่ หรือ Control New เอ้ยหรือ Control N นะครับ ตามที่ของท่านสะดวกเลยนะ ก็คลิกไปนะครับ อ่า อันนี้ผมจะอธิบายให้ฟัง อันนี้ก็คือ ชื่อที่จะเก็บเขาเรียกว่าอะไร ที่เก็บไฟล์ของท่านนะครับ ว่าไฟล์ของท่านอยู่ตรงไหน อันนี้คือไฟล์ที่เราจะให้อัปโหลดขึ้นเว็บนะครับ ให้มาดูตรงนี้ <coughs> ปุ่มสองปุ่มนี้แตกต่างกันยังไง เพิ่มไฟล์นะครับ เพิ่มไฟล์ก็คือเป็นการเพิ่มไฟล์ ไฟล์ไฟล์เดียวครับ เป็นการเพิ่มไฟล์เดียว อย่างเช่นแป๊บนึงนะ อ่า อย่างเช่นผมต้องการแบบว่า เฮ้ย อัพแค่ไฟล์เดียว ไฟล์เพลงผมเนี่ย อัพขึ้นอย่างเดียวเลย โดยที่ไม่ได้อัพ ไม่ได้เอาไปทั้งหมดนะฮะ ส่วนเพิ่ม directory คือเป็นการเพิ่มไฟล์โดยเลือกไปทั้งโฟลเดอร์นะครับ เอาง่ายๆก็คือ อันนี้เพิ่มไฟล์เดียว อันนี้เพิ่มทั้งโฟลเดอร์นะครับ เราต้องงั้นเราก็จะมาเลือกที่เพิ่ม directory หรือเพิ่มเป็นโฟลเดอร์นั่นเองนะครับ ให้ไปที่ที่ท่านเก็บไฟล์ที่ต้องการอัปโหลดไว้ ผมเก็บไว้เนี่ยอยู่หน้าเดสก์ท็อปนะครับ ก็ผมใช้ชื่อว่า test ก็คลิกเข้าไป เพลงของ Maroon ไฟว์ Headphone นะครับ เลือก select folder โอเค จากนั้นให้มาดูต่อนะครับ ตรง tracker tracker คืออะไร ก็เหมือนกับว่าเป็นตัวบอกตำแหน่งของของท่านนะฮะในเว็บ ซึ่งไอ้ตัวเนี้ยเอามาจากไหน ก็ตรงนี้ครับ ตอนอัปโหลดจะขึ้นมาตรงเนี้ย ซึ่ง tracker ตรงเนี้ยค่อนข้างสำคัญ ห้ามให้ใครหรือคนอื่นรู้เด็ดขาดว่า tracker ของคุณเป็นเป็นยังไง ผมไม่รู้นะว่ามันไม่ดียังไงนะ แต่ว่าป้องกันไว้ดีกว่าแก้ก็คืออย่าให้คนอื่นรู้ดีกว่านะครับ ก็ทำไง กดแท็บดำนะครับ กด copy เลือกไปไว้ที่ตรงนี้นะครับ ปึ๊บ จากนั้น ให้มาดูต่อตรงส่วนนี้นะครับ ปกติเนี่ย ถ้ายังไม่เคยอัปโหลด ตรงนี้มันจะคลิกให้อยู่แล้ว แต่ตรงนี้ยัง ก็คือ ตรงเนี้ย ให้เลือกไฟล์ torrent ส่วนตัว ให้คลิกไป เพื่อว่าเป็นการป้องกันการเพียผี หรือว่าผมไม่แน่ใจเขาเรียกว่าอะไรนะ แต่เหมือนกับว่าไม่ให้คนอื่นที่ไม่ใช่สมาชิกในเว็บนะครับ มาทำการโหลดไฟล์ต่อจากเรา ซึ่งอาจจะทำให้เราเนี่ยเรียกว่าอะไร เสียค่าอัปโหลดหรือเสียผลประโยชน์ไปนะครับ ก็กดติ๊กไปนะจากนั้นก็กดสร้าง สร้างเนี่ยมันจะเลือกให้เราว่าเราจะเก็บ มันจะสร้างไฟล์ torrent ใหม่นะฮะ ให้เราเลือกว่าจะเก็บไว้ที่ไหน ของผมก็เลือกเก็บไว้ที่เนี่ยครับโฟลเดอร์ที่ผมจะอัพ test แล้วแต่ว่าตามสะดวกเลยว่าคุณจะจะเอาไว้ที่ไหน แต่ผมสะดวกทำวิธีนี้มากกว่า ก็คือ เก็บไว้ในโฟลเดอร์ที่ผมทำนะครับ กดเลือก save ปุ๊บ มันก็จะสร้างให้นะครับ เสร็จแล้วก็ปิดไป จากนั้นให้มาหาดูตรงนี้นะครับ ของผมเนี่ย อัพเป็นเพลงของ Maroon ไฟว์ นะครับ นี่ครับ Headphone ของ Maroon ไฟว์ ให้ไปดูตรง tracker ตรงนี้ว่ามันทำงานไหมนะครับ พอพอมันทำงานเสร็จปุ๊บ กดหยุดไว้ก่อนนะครับ จากนั้นให้เราไปดูตรงที่นี้นะครับ ต่อไปนี้เราจะเริ่มอัปโหลดละ ก็ close file หมายถึงคือเอ่อการเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เอาไฟล์ torrent ที่คุณสร้างเมื่อกี้ขึ้นเว็บ ก็กด close file ให้ไปที่โฟลเดอร์ที่ท่านเก็บไฟล์ torrent ของท่านอ่ะ ที่ท่านทำไว้เมื่อกี้นะครับ ของผมเก็บไว้ในโฟลเดอร์ที่ผมทำโฟลเดอร์ test นะก็จะอยู่นี่ กดเลือก open จากนั้น ชื่อ ชื่อไฟล์ของท่าน ของผมเป็นไฟล์เพลง ของ Maroon ไฟว์ ผมก็ทำไว้แล้วล่ะ เพื่อความรวดเร็วเนาะ นี่ นี่ครับ กด copy นะครับ จากนั้นอันนี้คือ รูปภาพตัวอย่างก็ใส่ไป นะครับ หรือ อันนี้แนะนำเนี่ยให้เขาเรียกว่าอะไรอะอัปโหลดขึ้นเว็บ นะ ของเว็บเนี้ยปกติเขาจะใช้ ถ้าเขาเรียกว่าอะไรใช้เว็บฝากรูปอะฝากไฟล์ ถ้าไม่มีก็กดของเนี่ยครับ ที่นิยมใช้กันใน Thailandtorrent นะครับ ก็จะเป็นเนี่ยครับโอโฮซ่า ก็ ใช้ง่าย ผมก็ใช้อยู่นะ ก็สะดวกดี นะ ผมก็เตรียมไว้แล้วล่ะ ก็อยู่ในนี้เหมือนเดิม นะครับ นี่ กด copy กดวาง นะครับ จากนั้นตรงคำบรรยาย ให้เรา ใส่คำบรรยายเกี่ยวกับไฟล์ที่เราอัปโหลด ผมเป็นไฟล์เพลงก็ไม่มีอะไรมาก ผมก็ทำไว้แล้วล่ะ ผมก็บอกว่าเนี่ยเป็นเพลงของ Maroon ไฟว์ นะครับ ร้อง cover โดย Jessie J คู่แฝด ร้องเพราะ ก็มีรูปภาพให้ดูนะครับ ก็บอกว่าปล่อยครั้งแรกแล้วแต่จะใส่เอาไป นะครับผมก็ใส่ข้อมูลไปตามนี้ นะครับ กด copy คือผมเตรียมไว้แล้วเพื่อความรวดเร็วครับ เพื่อความสะดวก จากนั้น ตรงนี้ สำหรับ user ใหม่นะครับ เขาบอกไว้เลยว่าประเภท user นะฮะ ระดับ class user ซึ่ง ดูได้ตรงไหน ตรงชื่อครับ ชื่อจะเป็นสีน้ำตาล ซึ่ง ระดับขั้นดูได้ตรงนี้ครับ นี่ครับ อ่า นี่ครับ ก็จะมีบอกไว้เลยว่าทำไมถึงจะเลื่อนคลาสได้นะฮะ ค่อยไปดูทีหลังเอาแล้วกัน นะครับ ก็ ก่อนอื่นเลย เขาบอกไว้เลยนะ ว่าประกาศไว้ว่า user ห้ามอัปโหลดไฟล์ประเภท เอ็กซ์ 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 เด็ดขาด ฝ่าฝ่าฝืนมีโทษแบน ก็ ตามนั้นนะครับ คือห้ามอัปโหลดนะ จากนั้นให้มาดูนี้ ยอมรับว่าจะรับผิดชอบไฟล์ที่อัปโหลดไปจนกว่าจะมีคนดาวน์โหลดเสร็จ นะครับ ก็คลิกไป เอ๊ะ ติ๊กไป ยอมรับข้อตกลงในการอัปโหลดไฟล์ ก็ติ๊กไป ก็ดูได้ว่าข้อตกลงมันมันเป็นยังไง นะครับ อ่า นะครับ ก็ไปอ่านเองนะ ก็เนี่ย ส่วน ไฟล์ที่คุณอัปโหลด ไม่อยู่ในรายการไฟล์ห้ามอัปโหลด ไฟล์ห้ามอัปโหลดก็คืออะไร ก็คือพวกไฟล์ที่มีลิขสิทธิ์นะครับ ก็ไปดูได้หาอ่านดูนะ ก็ติ๊กไป จากนั้นเลือกอัปโหลด พอกรอกข้อมูลทั้งหมดนี้ฮะ เสร็จแล้วนะครับ ก็ให้เลือกไปที่อัปโหลด กดคลิกเข้าไปเลย ก็จะมาปุ๊บนะครับ ก็จะมาอย่างนี้ พอเสร็จปุ๊บ อันนี้ยังไม่ครบนะครับ จากนั้นให้เราไปที่โปรแกรมบิทของเราเมื่อกี้นะครับ เมื่อกี้เราอัปโหลดตัวนี้ขึ้นไป <coughs> แต่ว่าเรายังไม่ให้มันทำงาน ฉะนั้นวันนี้เราจึงต้องมาเปิดโดยการเริ่ม torrent นะครับ กดคลิกไป รายการของเราก็จะเป็นกำลังซีดอยู่ ก็คือนี่คือเรียบร้อยแล้ว ส่วน พอถึงหน้านี้เราจะรู้ว่าเราอัปโหลดเสร็จไม่เสร็จให้เรามาดูตรงนี้ ตรงเพียนะครับ ดูรายการเต็มปึ๊บ success update นะครับ ซึ่งก็เรียบร้อยแล้วสำหรับการอัปโหลด จริงๆอ่ะเว็บนี้ค่อนข้างใหญ่ คนใช้บริการเยอะนะ ก็จะให้ดูว่าสมมุติ ถ้าอัปโหลดเนี่ย ก็จะเป็น จะเป็นยังไงนะครับ ก็จะมี อ่ะ เอาของยืมของคนนี้แล้วกันนะ ของคุณคนนี้แล้วกันกอม ถ้าไฟล์ของคุณอัปโหลดเนี่ย จะขึ้นตรงนี้ว่า seeder ก็คือมีผู้ปล่อย ก็คือชื่อของคุณนะครับ ตรงผมเนี่ย คือเว็บนี้ค่อนข้างใหญ่ ฉะนั้นการทำงานอาจจะช้านิดนึง เลยเอาของคนอื่นให้ดูก่อนนะครับ ก็จะมีชื่อคุณเนี่ยเป็นผู้ seeder ส่วน reacher ก็คือผู้ที่โหลดต่อจากคุณนะครับ แล้วก็ดูได้ตรงไหน นี่ครับ ตรงไฟล์ที่อัปโหลด ว่าคุณอัปโหลดไฟล์อะไร เนี่ย ตรงนี้ครับ ตรงนี้อาจจะขึ้นช้านิดนึงนะครับ seeder หรือ reacher เพราะว่าไฟล์ เพราะว่าเว็บนี้ค่อนข้างใหญ่นะครับ เท่านี้ นี่ครับ การอัปโหลดไฟล์ขึ้นเว็บ bit ของ Thailandtorrent ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับ ครับ ขอบคุณครับ